คิดตังค่ะ
แม่ค้าเอาอันนี้ขวดหนึ่ง
ตัวนี้เหลือขวดเดียวค่ะ
อันนี้ของหนูค่ะ เท่าไหร่คะ
เจ็ดสิบห้าบาทค่ะ
พี่ให้ร้อยหนึ่ง
หนูให้ร้อยห้าสิบค่ะ
เออ
พี่ให้สองร้อยค่ะ
หนูหยิบก่อน มันก็ต้องเป็นของหนูสิ
แล้วยังไง พี่ให้หนูต้องสองร้อยหนูจะให้ใครคะ
หนูให้คุณพี่ค่ะ
โอนแล้วนะคะ
ทำไมแม่ค้าเป็นคนแบบนี้ต่อไปฉันไม่เข้าร้านคุณละ
เจ๊คะ หนูขอเบิกเงินไปประกันตัวแม่หน่อยได้ไหมคะ
ชมพู่เหนื่อยมากพอแล้วนะ หยุดเถอะ
แต่ยังไงแม่ก็คือแม่หนูนะคะเจ๊
เจ๊รู้ แต่ก็ต้องให้เขาได้รับผลของการกระทำที่เขาทำ
หนูไม่รู้จะทำยังไงแล้วค่ะเจ๊
อืม เงินเดือนของเธอเดือนนี้ เงินเนี้ย เธอซื้อนมให้ลูกแล้วก็ใช้จ่ายของจำเป็นได้ทั้งเดือน เธอจะเอาไปประกันตัวแม่เธอก็แล้วแต่นะ แต่เจ๊จะไม่ให้เบิกล่วงหน้าแล้ว
เนียวชมพู่ล่ะ
เออ คือว่าชมพู่ลาออกไปแล้วอ่ะ
ฮะ ชมพู่ไปอยู่ไหนอ่ะ
เราก็ไม่รู้อ่ะ ชมพู่ไม่ได้บอกเรา
ชมพู่ทิ้งเราไปทำไม
ขอบใจเด้อคุณนายที่ไปประกันตัวข่อยออกมา
ไม่เป็นไรหรอก แต่ฉันก็ไม่ได้ช่วยเธอฟรีๆนะเยพร
คุณนายเสียเงินนำข่อยบ่ข่อยบ่มีเงินในตอนนี้
ฉันไม่ได้จะเอาเงิน แต่เธอต้องปรับปรุงตัวใหม่ แล้วก็เลิกเล่นไพ่ เธอไม่สงสารชมพู่มันบ้างเหรอ มันทำงานเพื่อเธอเพื่อลูก แล้วเธอล่ะทำอะไร แก่แล้วนะ ถ้าเธอเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ ฉันจะให้เธอไปเป็นหัวหน้าแม่บ้านที่บริษัทฉัน ส่วนนาดานะ เดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง
ชมพู่
แม่ แม่เจ้าก็ได้ออกมา
สบายดีบ้าง
ออกมาได้จังไดแม่
คุณนายไปประกันตัวแม่ออกมา
ชมพู่
มีเทียนพาแม่มา
แม่
ลูกฮักไผแล้วมีความสุขแม่ก็ยินดีนำไอ้มาหาไปกินข้าวแล้วไปไปกินข้าวน้ำอ้ายไปมื้อแลงจึงมาหาแม่เด้อแม่มาถ่ายอยู่บ้านเด้อ
เราจะดูแลลูกกับชมพู่เองนะ
ไปเฮ็ดงานกันนะแม่
เบิกเงินนี่เด้อตอนแรกเนี่ยนมลูกมึงเบิดเด้
เออเออบางวันดีๆนะเด้อไม่แหงดื้ออยู่เดี๋ยวนี้
ก็เบิ่งมันตลอดละกูบ่เบิ่งไผสิเบิ่งให้กูดีเด้อค่าเลี้ยงนั่นบ่แม่นให้กูเลี้ยงฟรีๆเมื่อก่อนยังปล่อยมันนอนอยู่ผู้เดียวมันยังตื่นสิให้หาคนอีกละ
ฮะ คุณคะ
ครับ
กระเป๋าตังค์หล่นค่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับ ที่เก็บกระเป๋าให้
ไม่เป็นไรค่ะ
คุณชื่ออะไรครับ
ชมพู่ค่ะ
ทำงานอยู่ที่นี่เหรอครับ
ใช่ค่ะ เจ๊คะหนูกลับก่อนนะคะ แต่เออหนูขอเบิกตังค์หน่อยได้ไหมคะ
ได้ได้เอาเท่าไหร่ล่ะ
สองพันค่ะ จะไปซื้อนมให้ลูก
เลี้ยงลูกคนเดียวมันก็เหนื่อยแบบนี้ล่ะสู้ๆนะ
ขอบคุณค่ะเจ๊ เอ้า อันนี้ค่าเลี้ยงหลาน อันนี้เสียไปไว้ไปซื้อนม
เบิดเดือนในพันเดียวนี่
เออก็จังเอาอีกยังว่ามี อันนี้เสียไปซื้อนม
เฮ้ยไปเมื่อเมื่อ
เจ๊ครับ ฝากเงินให้น้องชมพู่หน่อยครับ
เออ เงินอะไรคะ
เอาไว้ให้ชมพู่เลยครับ
แม่กาแฟมาแล้วจ้า
ฉันบอกแล้วไงว่าให้เรียกฉันว่ามาดาม
ค่ะ มาดาม
ไปเอาไม้กวาดมากวาดร้าน ล้างหรือยังจาน ซักหรือยังผ้า
เดี๋ยวหนูรีบไปทำค่ะ เออมาดามคะ หนูขอถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ ทำไมมาดามถึงไม่ให้ยายมาอยู่ด้วยกันที่นี่คะ หนูคิดถึงยาย
เอามาทำไม แก่ก็แก่ไม่มีประโยชน์
แต่ยายก็เป็นแม่ของมาดามนะคะ
แล้วไง ที่ฉันเอาแกมา ก็เพื่อเอามาใช้งานในร้าน ยายแก่นั่นแก่ก็แก่จะมาทำอะไรได้ ส่วนแกก็เจียมตัวไปด้วย ไปไปกวาดร้าน
ค่ะ มาดาม
มาดามลูกน้องเธอหยิบ cushion ให้ฉันผิด
นางนิวมานี่สิ
ขอโทษค่ะ เดี๋ยวหนูเปลี่ยนให้นะคะลูกค้า
ไม่มีสมอง โง่ เลี้ยงเปลืองข้าวสุกฉันไม่น่าเอาแกมาเลี้ยงเลย
ลูกน้องคนนี้ไปหามาจากไหนมาดามซื่อบื้อมากเลย
เก็บมาจากแถวนี้แหละ เห็นมันน่าสงสาร ไม่น่าเก็บมันมาเลี้ยงเลยซื่อบื้อ ให้ทำอะไรมันก็ไม่ได้เรื่องสักอย่างเฮ้ยนั่นนางนิวแกจะไปไหน กลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันสั่งให้แกกลับมา กลับมาเดี๋ยวนี้เลย
ยาย
เอ้าหนูทำไมมานั่งอยู่ตรงนี้
หนูอยากไปหายาย หนูคิดถึงยาย แต่หนูไม่มีเงินสักบาท
อ้าวแล้วยายอยู่ที่ไหน
อยู่บึงกาฬค่ะ
อ้าวพอดีเลยพี่กำลังจะกลับบึงกาฬติดรถไปกับพี่ก็ได้นะ
จริงเหรอคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
นิ้ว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 ลูกแม่ลูกแม่มันสิหกโมงแล้วแล้วมานอนซับหัวแรงยังอยู่นี่ผู้เฒ่าเขาเจ้าบ่ให้นอนซับหัวแรงเข้าใจบ่ผีสิอำ
โอ้ยแม่คนกำลังนอนแซ่บๆ
อ้าวอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ็ดหยังหั่นน่ะเฮ็ดหยังหั่นน่ะมันค่ำมันมืดแล้วโบราณเพิ่นว่าบ่ให้กวาดบ้านตอนกลางคืน
มันเป็นหยังคือสิกวาดบ่ได้
เพิ่นคลำมันบ่ดี
ตัดปลายมองนี้ก็น่ามันคือยาวแท้
อ้าวอ้าวอ้าวเศร้าแม่เศร้าแม่โบราณเพิ่นว่าบ่ให้ตัดผมตอนกลางคืนคือบ่รู้เรื่องทีเดียวนี้เอาไปเก็บ ฮะเสียงหยังเสียงหยังไปตาเล็บซะแม่ซะแม่โบราณเพิ่นว่าบ่ให้ตาเล็บตอนกลางคืนก็เฮ็ดแต่แนวเพิ่นคลำทีเดียวนี้เศร้าเศร้าเศร้า
โอ้ยเฮ็ดหยังก็บ่ได้ กินข้าวดีกว่า น้องบ่อนุญาตให้เจอ
เอ้ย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 ตอนกินข้าวนั่นโบราณเพิ่นบ่ให้ร้องเพลง
มันเป็นหยังอีกเดี๋ยวนี้แม่ คือพี่จะแนวห้ามแท้ก็สร้างสิกินสิร้องอย่าอย่ามาห้าม
โบราณเพิ่นว่ามันสิได้ผัวเฒ่า
Hi, one strawberry milk smoothie, please.
ได้ค่ะ สักครู่นะคะ
จะเอาน้ำอะไรสั่งพี่เขาเลยลูก
อืม
จะเอาน้ำอะไรก็สั่ง อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งอยู่นั่น
One pump of sweetness, medium size, please. I can't finish a large one.
สั่งเร็วๆลูก จะเอาน้ำอะไรก็บอกพี่เขา โอ้ยที่อยู่บ้านพูดไม่หยุดที่อย่างนี้แล้วไม่กล้าพูด
Oh wait, please add one iced latte. It's sweet. My mom afraid of gaining weight.
อ๋อมิน่าล่ะคุณแม่หุ่นดี
ทุกวันเนี้ยสั่งน้ำให้แม่เป็นภาษาอังกฤษได้แล้ว เก่งมากเลยลูก
สอนลูกยังไงคะเนี่ยทำไมถึงเก่งขนาดนี้
ปล่อยให้เขาเป็นตัวของตัวเองไม่บังคับ ส่วนคุณแม่ก็คอย support เขาอยู่เสมอค่ะ
แล้วทำไมน้องพูดอังกฤษเก่งจัง เป็นลูกครึ่งเหรอคะ
ผมคนไทยแท้ครับคุณน้า
ที่ลูกพี่เก่งภาษาอังกฤษเพราะพี่ให้เขาเรียนภาษาอังกฤษจากแอป ไฟว์ วัน Talk ตั้งแต่ สาม ขวบเลยนะ ไฟว์ วัน Talk เป็นแอปเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์สำหรับเด็กเรียนตัวต่อตัวกับครูชาวต่างชาติเลยนะ หลักสูตรออกแบบเหมาะกับทุกช่วงวัย และมีประสบการณ์มากกว่า สิบสี่ ปี ที่สำคัญนะ ครูใจดี สอนสนุกมีเกมให้เล่น ตอนแรกยังไม่กล้าพูดเลย แต่พอได้ทดลองเรียนฟรีนะคะ ติดใจเรียนยาวเลยค่ะ
โห ดีขนาดนี้ต้องรีบดาวน์โหลดและจองทดลองเรียนมาให้ลูกสาวเรียนแล้วค่ะ
We can go skiing. We can go surfing. Yeah.
We can ride a bike. It's rainy and cool, yes or no?
Yes.
Yes. Very good.
Yes.
Two cups of green tea, please.
ได้แล้วค่ะ
Thank you. Mm, it's so delicious.
ดีนะที่รู้จักแอป ไฟว์ วัน Talk ได้ทันเวลาเก่งมากเลยลูกแม่
อ้ำ
ค่ะพี่พร
มาเก็บ
เก็บอะไรพี่พร
นี่ไงถังขยะก็มีทำไมไม่ทิ้งมาทิ้งใส่พื้นทำไม ต้องให้บอก พี่นิวไม่เห็นเหรอคนถูพื้นอยู่อ่ะเดินเข้ามาทำไมรองเท้าก็ไม่ถอด
แต่มันเป็นรองเท้าใส่ในบ้านปกตินิวก็ใส่ทุกวันนะคะ
แต่ช่วงนี้มันหน้าฝนรองเท้ามันเลอะไปถอด
ค่ะค่ะค่ะขอโทษค่ะพี่พร
อุ้ยวันนี้ลูกค้าสั่งของเยอะมากเลย ต้องไปช่วยพี่พิกจัดของแล้วเนี่ย
ชมพู่
อะไรแม่ตกใจหมด โอ้ยแม่
ประตูมันมีที่จับทำไมไม่จับมาจับกระจกทำไมฉันเช็ดไปหมดแล้ว
ขอโทษค่ะแม่
มะเมียว
อะไรแม่
ทำไมมาวางแก้วน้ำตรงนี้เห็นไหมเนี่ยว่ามันหก
แล้วจะให้หนูวางตรงไหนล่ะ
โน่นเอาไว้หลังบ้านหิวก็เดินไปกินอย่ามาวางไว้แถวนี้เดี๋ยวลูกค้ามาคิดเงินเดี๋ยวมันเลอะเอาไปเก็บ
อ๋อค่ะค่ะ
แต่ละมื้อแต่ละเดย์
ที่รักเดี๋ยวตอนเย็นมารับนะ
โอเคจ้าบ๊ายบาย
มะเหมี่ยวเธอหาแฟนได้แค่นี้เหรอแทนที่จะหาแฟนรวยๆหล่อๆกว่านี้
แต่แฟนหนูเขาเป็นคนดีนะคะช่วยหนูทำมาหากินทุกอย่างไม่เคยนอกลู่นอกทาง
มันก็มีใหม่แค่นั้นแหละฉันจะคอยดูนางมะเหมี่ยวมันจะทนได้ไหมถ้านานๆไปน่ะผู้ชายสภาพซอมซ่อ
มะเหมียว
เอ้าที่รักจะไปไหน
เอากุญแจรถมาให้
ทำไมจะไปไหน
เราจะไปอยู่บ้านสักพัก
เธอจะกลับไปอยู่บ้านแล้วเราจะอยู่กับใคร
เธอก็อยู่คนเดียวไปสิ
เธอเป็นอะไร
เราไม่ได้รักเธอแล้วเธอยิ่งเอาแต่ใจ
เราขอโทษเราทำอะไรผิดหรอเดี๋ยวเราจะปรับปรุงตัวเองเธออย่าทิ้งเราไปนะ
ไม่เราทนเธอไม่ไหวแล้วเราจะกลับไปอยู่บ้านเราเลิกกัน
ไม่ต้องเสียใจหรอกแค่ผู้ชายคนเดียวดีแล้วแหละมันทิ้งเธอไปน่ะเธอหาหล่อๆรวยๆได้อีกเยอะเลย
อุ๊ย ทำไมวันนี้รู้สึกเวียนหัวจัง
เจ๊กระเป๋าอันนั้นแถมเหรอคะ
ใช่ค่ะ ซื้อครบพันแปดร้อยได้ฟรีเลยนะคะ
อยากได้เป็นของขวัญวันเกิดให้ลูกสาวขอซื้อเลยได้ไหมคะถ้าซื้อพันแปดคงไม่มีตังค์
ต้องขอโทษจริงๆนะคะ ถ้าเจ๊ให้ลูกค้าคนอื่นก็ต้องอยากได้เหมือนกัน
งั้นไม่เป็นไรค่ะเอาแค่อันนี้แล้วกันเท่าไหร่คะ
เออลูกค้าคะ
คิดเงินผิดเหรอคะ
อ๋อเปล่าค่ะ พอดีเจ๊มีกระเป๋าใบหนึ่งที่เจ๊ซื้อมา เจ๊ฝาก Happy Birthday ลูกสาวด้วยนะคะ เจ๊ให้ฟรีๆเลย
อุ๊ยเกรงใจจังเลยค่ะ
ไม่ต้องเกรงใจเลยลูกค้าน่ะเป็นลูกค้าประจำมาซื้อของจนเจ๊จำได้แล้ว
ขอบคุณมากค่ะเจ๊
ฉันเป็นคนดีอีกแล้ว
แม่ค้าหน้าขาวจังใช้ครีมอะไรเนี่ยน่ะแนะนำให้หน่อยสิ
อ๋อได้ค่ะ หนูใช้ตัวนี้ค่ะ
ก็ใช่แหละแม่ค้าขาวอยู่แล้วใช้อะไรก็ขาวเหอะ แม่ค้าแล้วใช้แป้งอะไรเนี่ยทำไมหน้าเนียนจัง
อ๋อ ใช้แป้งเซวาค่ะลูกค้าใช้ดีนะคะกันน้ำกันเหงื่อด้วย
ก็หน้าเนียนอยู่แล้วเนาะใช้อะไรมันก็เนียนไปหมดแหละ แม่ค้า
คะ
ใช้ลิปอะไรอะทำไมปากสวยจัง
หนูใช้เป็นตัวนี้ค่ะลูกค้าอันนี้จะเป็นลิปติ้น
ใช่สิแม่ค้าสวยอยู่แล้วทาอะไรมันก็สวยสิอย่างฉันนี่ทาอะไรก็ไม่สวยหรอก
เป็นอะไรของเขา
หนูหนูมาดูสีผมให้แม่หน่อย
ได้ค่ะ
สีนี้ถ้าย้อมออกมามันจะเป็นสีเหมือนในกล่องไหม
ไม่เหมือนมากค่ะ ขึ้นอยู่กับสีผมเดิมของลูกค้าด้วยค่ะ
เหรอ ถ้าแม่ย้อมเนี่ยมันจะทองไหมเนี่ย
ก็ไม่ทองมากนะคะ เพราะว่าพื้นผมของคุณแม่เป็นสีดำอยู่ค่ะ
เหรอ แล้วมันจะปิดหงอกไหมเนี่ย
สีนี้ไม่ปิดหงอกค่ะ ตัวนี้เป็นสีแฟชั่น
เหรอ กลิ่นฉุนไหม
กลิ่นฉุนเป็นเรื่องปกติของสีผมค่ะ
เหรอ แล้วจะแพ้ไหมกัดหัวไหมเนี่ย
แล้วแต่คนเลยค่ะ บางคนก็แพ้ บางคนก็ไม่แพ้
แล้วในนี้มันสีบอลอ่อนมาก ย้อมออกมามันจะเป็นสีไหน
เดี๋ยวหนูเอาชาร์ปสีให้ดูค่ะ นี่เลยค่ะ สีจะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ออกทองทองนิดนึง
เหรอ ทองเนี่ยนี่ แล้วมันแดงไหม
ไม่แดงค่ะ จะออกเป็นน้ำตาลประกายทอง
เหรอ ไม่แดงเหรอ แล้วทองมากไหม ถ้าซื้อกล่องนึงผมเท่านี้พอไหม
สองกล่องเลยก็ได้ค่ะ เอาไปเผื่อไว้
เหรอ ผมบางๆเองนะ
บางแต่ว่าก็ยาวอยู่นะคะ หนูกลัวว่ามันจะไม่พอ
เอาอันเดียวนี่แหละ พออยู่หรอก